เบนซ์ เอ็น เค ศูนย์รวมเบนซ์นำเข้าป้ายแดง พร้อมเบนซ์ Used Car มากที่สุดในเมืองไทย
เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คุณวิทยวัฒน์ ชิมบารมี กรรมการผู้จัดการบริษัทนิชคาร์ จำกัด ตัวแทนจำหน่ายโลตัสอย่างเป็นทางการแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ได้จัดงานแถลงข่าวรายการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ Lotus Cup Thailand สองพันสิบสาม โดยมีผู้สนับสนุนอย่าง Auto Skin ในงาน Supercar and Import Car Show ณ ศูนย์แสดงสินค้า Impact Arena Hall แปด เมืองทองธานี สำหรับรายการ Lotus Cup Thailand ถือว่าเป็นรายการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบน้องใหม่ ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นในด้านความแปลกใหม่ของตัวรถ รวมถึงผู้สนับสนุนต่างๆที่เข้ามาร่วมสนับสนุนกันอย่างคับคั่ง โดยในปีนี้ทางรายการ Lotus Cup Thailand ได้ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการคือ ศูนย์บริการติดตั้งนวัตกรรมฟิล์มใสปกป้องสีรถ Auto Skin จากอเมริกา ของคุณพสุพงษ์ รีนุชพงศ์กรรมการผู้จัดการบริษัทตะการยนต์จำกัด ตามมาด้วยยางโยโกฮาม่า ยางคุณภาพชั้นนำที่ใช้ในการแข่งขัน Lotus Cup Thailand สองพันสิบสาม เพียงยี่ห้อเดียว พร้อมทั้งล้อแม็กสำหรับนักแต่งรถจากนายาสปิริต และทีมเซอร์วิสศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร บีควิก รวมถึงผู้สนับสนุนร่วมอย่างศูนย์การค้าสยามพารากอน และศูนย์ปกป้องเคลือบสีรถยนต์ ซี ที เอส นอกจากนี้ทางบริษัทนิชคาร์ยังได้สร้างความเร้าใจในการแข่งขันให้มากขึ้น โดยการนำรถยนต์ Lotus Exige วี หก รุ่นใหม่ล่าสุด ที่กำลังสูงถึง สามร้อยห้าสิบ แรงม้ามาลงแข่งขันในรายการนี้ด้วย โดยสนามแรกจะถูกจัดขึ้นที่สนามเซปังอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต ประเทศมาเลเซียในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก การแข่งขัน Lotus Cup Thailand สองพันสิบสาม สนามต่อไป สนามที่ สามถึงสี่ วันที่ สิบสามถึงสิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สนามพีระเซอร์กิต สนามที่ ห้าถึงหก วันที่ ห้าถึงหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สนามพีระเซอร์กิต สนามที่ เจ็ดถึงแปด วันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สนามบางแสน Lotus Cup เป็นรายการแข่งขันที่ถือว่าเป็นรายการแข่งขันอย่างเป็นทางการ หรือ Official Race จากทางบริษัทแม่ Lotus พี แอล ซี ซึ่งถือว่าเป็นรายการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบที่ได้รับความนิยมทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็น Lotus Cup อเมริกา Lotus Cup ยุโรป และทางฝั่งเอเชียเราอย่าง Lotus Cup ญี่ปุ่น และตอนนี้หมดเวลาของ Club and Event ช่วงหน้าพบกับ Auto in Trend